ถ้า x เป็น เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ลูกจากเขาบอกว่าสมมุติ suppose ข้อความตัวเนี้ยหนูต้องแปลออกนะลูกว่ามันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าอะไรครับ y แปรผันตรงกับ x กำลังสองแบบนี้ สิ่งที่เราได้คือ y เท่ากับ k x กำลังสองต้องได้แบบนี้ k x กำลังสอง ต่อไปเขาว่าถ้า x เป็น 2 ให้หาค่า y ไม่ลูกเพราะฉะนั้นก็ a x เป็น 2 เพราะ y จะเขาบอกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าใช่ไหมเท่าจำนวนเท่าของ y มากกว่าหรือน้อยกว่าใช่ไหมลูกเพราะ y เอาเป็น y 2แล้วกันก็จะเท่ากับ k คูณกับอะไรครับ2กำลัง2ก็เป็น 4k แบบนี้คำตอบก็คือเป็น4เท่าใช่ไหมลูกของค่า k คำตอบคือ4เท่า อันนี้ก็จะลดลงไปไง ลดลงเป็น1ใน4เขียนไว้ลูกเขาบอกว่าถ้าเป็น x เพิ่มเป็น2เท่าไง อย่างเงี้ยเอาโจทย์อย่างข้อ A ก่อนนะ ข้อ A บอกว่าถ้า x เพิ่มเป็น2เท่า เช่นถ้าเป็นอย่างเงี้ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้อะครับ คือ y 1ส่วน y 2อะเท่ากับ x 1ส่วน x 2ทั้งหมดกำลัง2นะ อย่างเงี้ย เอามาหารกัน เป็นการแปรผันสัดส่วนที่แปรผันกัน
อ่านไม่ออกอ่ะ
อือฮึ
y หนึ่ง
ใช่ หรือมองเป็น y 2อ่ะเอา y 2อยู่ข้างบนดีกว่า
อ๋อเขียนไปแล้วอ่ะ
แบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า y เพิ่มขึ้นอะไรครับ y 2ส่วนด้วย y 1ถ้า x เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า x 2ก็เป็น 2 x 1เนี่ย อย่างเงี้ย คำนี้ x เป็น 2 เท่า ก็แปลว่า x 2เท่ากับ 2 x 1โอเคไหมอันนี้ก็จะตัด ก็ได้กลายเป็น2กำลัง2เป็น 4 แบบนี้ก็ได้ วิธีนี้ก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะครับ วิธีที่2น่าจะตรงตามที่เป้าประสงค์ของโจทย์มากกว่านะครับเพราะคนนี้ก็จะตอบอะไรครับ ตอบ
สี่
4 เท่า 4 times เติม s ด้วย b ลูกอันนี้ก็เพิ่มคำว่าครับ in great ใช่ไหมลูก greater greater ต่อไป b x 2เท่ากับ1ส่วน2 x 1ไงลูกที่เขาบอก เพราะฉะนั้น y 2ส่วน y 1ก็จึงเท่ากับ1ส่วน2 x 1ส่วนด้วย x 1กำลัง2ก็เลยเป็น1ส่วน4ครับ
X อะไรอะครู
x 2เท่ากับ1ส่วน2 x 1ฉันต้องเพิ่มทำไมผมไม่ชิดจาร์ดใช่โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบอะไรครับ
1/4
คำตอบคือ
สี่
1ส่วน4 time แบบได้เอ่ย less than